มีการแชร์คลิปกันเป็นคลิปของผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาดีมากๆ
อืม
ลงไปช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บอยู่บนท้องถนน ภาพนั้นก็คือคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้นะคะ
อืม
คือมีสำนักข่าวออนไลน์เนี่ยได้เผยแพร่เผยแพร่ภาพนี้ แล้วก็บอกว่าฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ยแหละเป็นคนช่วยชีวิตผู้ประสบอุบัติเหตุรายหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณแยกเอกมัยเหนือถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์เนี่ยชนกับรถโม้ปูน
เออ
คุณคิดดูสิว่ามันจะหนักขนาดไหน ซึ่งพอไปเจอเนี่ยก็จะมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายค่ะ มีอาการขาผิดรูปนอนอยู่ ทันทีที่หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ไปถึงเนี่ยก็คือไปคนเดียวด้วยนะ
อืม
ครับ
เห็นมีเหตุการณ์อยู่แล้วเขาประเมินสถานการณ์แล้วเขาก็เลยลงไปช่วย
อืม
ทีนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ยได้มีโอกาสเห็นคลิปนี้
อา
แล้วก็พอเห็นปั๊บอ้าวนี่มันหมอฤทธิ์นี่คือ
อืม
หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมเออ
ตอนแรก ใช่ค่ะ คือเขาบอกว่าหล่อทะลุแมสใช่ไหมตอนแรกที่เขาบอกกันที่เขาแชร์กันนะคะ
อ๋อ <chuckles>
ทีมข่าวบันเทิงช่องวันสามสิบเอ็ดไม่รอช้าค่ะ ต่อสายตรงถึงหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์เลย เล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วฤทธิ์ไปช่วยได้ยังไง ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากฤทธิ์เรืองฤทธิ์กันค่ะ
อ๋อ ก็คือรีบขับรถผ่านพอดีครับ แล้วทีนี้ก็มีรถชนลิศก็เลยรีบลงไปดูอย่างเงี้ยครับ ก็ปรากฏว่าก็เจอคนบาดเจ็บอยู่ ก็แนะนำตัวว่าผมเป็นหมอนะครับ เดี๋ยวผมขอขออนุญาตช่วยดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยประเมินเบื้องต้นแล้วก็รีบแจ้งให้รถโรงพยาบาลมารับ ถ้าเกิดถึงฤทธิ์จะไม่ใช่หมอหรือว่าจริงๆแล้วคนทั่วไปอะไรเงี้ย เวลาเจอเหตุการณ์ต่อหน้าอย่างเงี้ยมันก็ควรที่จะลงไปดูว่าอะไรที่เราสามารถช่วยได้บ้าง อย่างเหตุการณ์นี้คือฤทธิ์รู้เลยว่ายังไม่มีทีมแพทย์เข้ามา ยังไม่มีหน่วยกู้ภัยเข้ามานะครับ แล้วก็มีคนบาดเจ็บอยู่แน่นอน แล้วก็อะไรที่เราช่วยเหลือได้นี่ก็ลงไปช่วยก่อนเนี่ยครับ
โอ้ดี
อืม
ดีจังเลยคือจริง
ใช่ ผมว่าเป็นสัญชาตญาณ
ใช
พอเขา
เออ
่
เห็นปุ๊บเนี่ยมันมันต้องทำอ่ะเออ
ช่วยได้ต้อง
ค่ะ
ผมเชื่อนะว่าลิศก็คงรู้สึกอย่างนั้น
ช่วย
มันเป็นครั้งแรกที่เขาไปคนเดียวแล้ว
ครับ
อืม
ก็ลงไปคนเดียว แล้วมันคือเป็นอย่างที่พี่เอกบอกว่ามันเป็นสัญชาตญาณของความเป็น
อืม
ครับ
หมอคือประเมินสถานการณ์แล้วว่าไม่มีหน่วยกู้ภัย แล้วก็ยังไม่มีใครที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม ครับ
ก็เลยลงไปช่วย แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถช่วยลัดขั้นตอนได้ดีมากๆนะคะคุณผู้ชม
อืม
ก่อนที่จะโทรไปที่กู้ภัยหรือว่าโทรไปที่หน่วยแพทย์พยาบาลเนี่ยหมอฤทธิ์สามารถที่จะบอกเบื้องต้นได้ว่าอาการเป็นยังไง
อืม ครับ
ครับ
ชีพจรเป็นยังไง
อืม
ครับคือผม
คือมันสามารถประเมินสถานการณ์ได้อะค่ะ
แต่ผมแนะนำคุณผู้ชมนะว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาเนี่ยบางทีลองไป
ค่ะ
take course ปฐมพยาบาลเบื้องต้นดู
อืม
เนาะ
หรือแม้กระทั่งดูใน YouTube ก็ยังดีอย่างน้อย
ครับ
ใช่
เนี่ยมีความรู้มีวิชาติดตัวไว้เกิดวันใดวันหนึ่งจำเป็นมีคนต้องการพึ่งเราเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราจะได้เอาวิชานี้มาใช้ได้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซี พีอาร์
เออ
อืม
การอ่าเขาเรียกว่าผายปอดเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยผมว่าช่วยได้จริงๆเออ
เพราะว่าจริงๆมีหลายเคสแล้วนะที่เราอ่านข่าวกันแล้วสามารถรอดมาได้
ครับ
อืม
เพราะว่า
จริง
ช่วยเหลือจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นคือมันเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเกี่ยวกับเลือดที่มันไปสูบฉีดเลี้ยงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันมีญาติเป็นพยาบาลเหมือนกันบอกเลยเหมือนกันว่าเป็นสิ่งที่ควรไปเรียนรู้
อืม ครับ
ครับ
ทุกคนเลยควรไปเรียนรู้แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มีความรู้พื้นฐานตระหนกตกใจเกิดเหตุตรงนั้นทำไง
อืม
หนึ่งหกหกเก้า
เออรีบแจ้ง
ครับ
โทรไปก่อนเลยใช่
ก่อนเลย
ใช่
แล้วหน่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาจะเขาจะมาทันที
ฉุกเฉิน ครับ
ครับ
เลยค่ะคุณผู้ชมนะเจ็บป่วยฉุกเฉินนะเบอร์หนึ่ง
นี่
อืม
หกหกเก้านะคะคุณผู้ชมโทรฟรีแต่อย่าโทรเล่นนะอันนี้ย้ำสำคัญแล้วที่สำคัญที่สุดเห็นรถฉุกเฉินมาเนี่ยรีบหลบทางให้หน่อย
ครับ อืม
ช่องวันสามสิบเอ็ดเราก็เคยรณรงค์มาอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมนะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นฮีโร่บนท้องถนนได้แล้วงานนี้หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ฮีโร่จริงๆ
ใช่ครับ อืม
อุ้มเชื่อว่าข่าวนี้นะคะนอกจากอุ้มแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาแฟนๆทั้งหลายโดยเฉพาะแฟนคลับซึ่งแฟนคลับของฤทธิ์เนี่ยมีทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่ม
อืม
อืม
เขาเห็นกันมาตั้งแต่ตอนที่ฤทธิ์ประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหก
ยังเป็นเด็ก ๆ อยู่เลยตอนนั้นน่ะ
เป็นเด็กน้อยอ่ะ
ยังไม่ได้เป็นคุณหมอเลย
ครับ
วันนี้เป็นคุณหมอช่วยชีวิตคนได้แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยแหละค่ะเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนเลยนะคะที่อยากจะตั้งใจเรียนอยากจะเป็นคนดีแบบพี่ฤทธิ์เรืองฤทธิ์วันนี้ทำให้ได้เห็นแล้วว่าเราสนับสนุนคนไม่ผิดจริงๆเป็นฮีโร่จริงๆชื่นชมค่ะฤทธิ์
อืม
ไปกันต่อเรื่องราวของ